ทำนายศึกลูกหนังกับช็อตเด็ดประจำวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 8 คู่วันนี้แบ่งเป็นทีมชาติ 4 คู่และบอลลีกเซกุนด้า 4 คู่ เริ่มต้นที่คู่แรกออสเตรียเปิดบ้านเจอนอร์เวย์เตะกันตี 1:45 ผลงานของทั้งคู่ดูดีพอๆกันเกมล่าสุดออสเตรียเปิดบ้านถล่มคาซักไป 4-0 ส่วนนอร์เวย์เปิดบ้านถล่มสโลวีเนียไป 3-0 แต่ถ้าดูผลงานเกมเยือนของนอร์เวย์ไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่วันนี้ออสเตรียได้เล่นในบ้านแล้วกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีช็อตเด็ดให้ออสเตรียเปิดบ้านชนะนอร์เวย์ 2-1 คู่ต่อมาคาซัคสถานเปิดบ้านเจอสโลวีเนียเตะกัน 2 ทุ่มสโลวีเนียทีมเยือนดูดีกว่าตัวผู้เล่นก็ดูมีทีเด็ดมากกว่าส่วนคาซัคสถานไม่ชนะใครมา 6 เกมแล้วช็อตเด็ดให้สโลวีเนียบุกไปชนะ 2-0 คู่ต่อมาฟินแลนด์เปิดบ้านเจออังกฤษคู่นี้เตะกัน 5 ทุ่มเจ้าบ้านฟินแลนด์ 5 นัดหลังสุดแพ้ไป 4 เสมอไป 1 ส่วนทางด้านอังกฤษต้องกู้หน้าจากเกมที่แล้วที่พลาดท่าแพ้คาบ้านให้กรีซไป 1-2 เชื่อว่าวันนี้อังกฤษน่าจะปรับแผนแล้วตั้งใจเก็บ 3 แต้มให้ได้ช็อตเด็ดให้อังกฤษบุกชนะ 2-0 คู่ต่อมากรีซเปิดบ้านเจอกับไอร์แลนด์คู่นี้เตะกันตี 1:45 กรีซกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี 4 นัดหลังสุดชนะรวดทุกเกมแล้วจาก 4 เกมนี้เก็บคลีนชีตไปได้ถึง 3 นัดช็อตเด็ดให้กรีซเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์ไม่ 1 ก็ 2-0 คู่ต่อมาฮูเอสกาเปิดบ้านเจออันบาเซเต้เตะกัน 1 ทุ่มเจ้าบ้านกำลังทำผลงานได้ดีอยู่ในอันดับที่ 3 ของตารางแถมผลงานในบ้านก็ยังทำได้ดี 4 เกมชนะไป 3 แพ้แค่ 1 ส่วนทีมเยือน 6 เกมหลังสุดชนะได้แค่เกมเดียวช็อตเด็ดให้ฮูเอสกาเจ้าบ้านเฉือน 1-0 คู่ต่อมาราซิ่งเปิดบ้านเจอกับเลบันเต้คู่นี้เตะกัน 3 ทุ่ม 15 ทั้ง 2 ทีมทำผลงานได้ดีกันทั้งคู่แต่เจ้าบ้านอาจจะทำได้ดีกว่าแต่ว่าวันนี้เลบันเต้ถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมเยือนได้ดีเชื่อว่าวันนี้อาจแบ่งแต้มช็อตเด็ดให้คู่นี้เสมอกัน 1-1 คู่ต่อมาบูโกส CF เปิดบ้านเจอกับมิลันเดสเตะกัน 5 ทุ่มครึ่งผลงานของบูโกสภาพรวมดูดีกว่าแล้วยิ่ง Head to Head 4 นะหลังสุดที่บูโกสเล่นในบ้านเจอกับมิรันเดสพวกเขาไม่เคยแพ้เลยช็อตเด็ดให้บูโกสเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่สุดท้ายเอลเช่เปิดบ้านเจอกับลาคอลุญญาเตะกันตี 2 ผลงานของน้องใหม่ลาคอลุญญายังคงเอาแน่เอานอนไม่ได้อันดับในตารางก็อยู่อันดับที่ 19 ส่วนเอลเช่น่าจะมีประสบการณ์ที่เก่ากว่าวันนี้เล่นในบ้านไม่น่าแพ้และช็อตเด็ดทำนายว่าเอลเช่จะเปิดบ้านเฉือนลาคอลุญญา 2-1 จัดไป